ช่วงนี้ลำบากหน่อย ต้องรีบหาเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลนะคะ
งั้นเอางี้ไหมคะ ยืมเงินฉันไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหักจากเงินเดือนของคุณ ให้เรียกรถพยาบาลไหมคะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเรียกครับ จริงๆ อีก7 วันผมต้องผ่าตัดนะครับผมเป็นมะเร็งปอด
โอ๊ยคุณแม่บ้านคะเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะท่านประธานขอบคุณนะคะ
งั้นดมยาดมก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ดม
เดี๋ยวหนูต้องรีบทำความสะอาดต่อแล้วอะค่ะ เดี๋ยวมีส่งอาหารต่อด้วย ต้องทำให้เสร็จก่อนบ่ายสอง
ฮะคุณทำงานสองกะในวันเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ลำบากหน่อย ต้องรีบหาเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลนะคะ
งั้นเอางี้ไหมคะ ยืมเงินฉันไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหักจากเงินเดือนของคุณ
อย่าดีกว่าค่ะท่านประธาน เงินตั้งเยอะแยะ เก็บไว้ให้คนที่เขาลำบากกว่าหนูเถอะค่ะ แค่นี้หนูยังไหว
งั้นต่อไปถ้ามีเรื่องลำบากอะไรอะก็รีบบอกฉันนะ ฉันไม่อยากให้ลูกน้องฉันลำบาก
ขอบคุณมากๆนะคะท่านประธาน งั้นเดี๋ยวหนูขอทำความสะอาดต่อแล้วนะคะ
จ้ะ โอ๊ย รถเป็นอะไรเนี่ย รถเป็นอะไรเนี่ย
พี่ครับให้ผมช่วยดูไหมครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับ คุณลองสตาร์ทดูนะครับ
อ๋อค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ เอ่อ อ่า
โอ๊ยคุณเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับขอนั่งพักแป๊บนึงนะครับ
คุณไปนั่งตรงนู้นก่อนนะคะ นั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับ
ค่อยค่ะ ดมยาดมก่อนนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ให้เรียกรถพยาบาลไหมคะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเรียกครับ จริงๆอีก7 วันผมต้องผ่าตัดนะครับผมเป็นมะเร็งปอด
คุณรับนี้ไว้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมเกรงใจครับ ผมเป็นอย่างนี้แค่แป๊บเดียวเองครับ
ค่ะฉันไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณมากจริงๆค่ะ
คุณไปไหนมาฉันเป็นห่วงคุณแทบแย่
ผมไปเดินเล่นข้างนอกมา อยู่แต่บ้านแล้วมันเบื่อ
นี่คุณจะไปไหนก็บอกสิคะ คุณต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
ผมได้เงินค่ารักษามาแล้วนะ
ช่วงนี้ลำบากหน่อย ต้องรีบหาเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลนะคะ
งั้นเอางี้ไหมคะ ยืมเงินฉันไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหักจากเงินเดือนของคุณ
ความดีเป็นปาฎิหาริย์ที่สร้างขึ้นได้ด้วยมือคุณ